นักเรียนทั้งหลายไม่ควรที่จะลดละความเพียรพยายามที่จะขวนขวายศึกษาวิทยาการต่างๆให้แตกฉานและกว้างขวางยิ่งๆขึ้นไป เพื่อว่าจะได้เป็นผู้เพียบพูนด้วยวิชาความรู้ คุณธรรม และสติปัญญา พระดำรัสของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ประทานให้กับนักเรียนโรงเรียนวรราชาทินัดดามาตุวิทยา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โรงเรียนวรราชาทินัดดามาตุวิทยา ยึดมั่นในการสร้างสรรค์เยาวชนไทย ให้เป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่าแก่สังคม มีคุณภาพและเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต โดยการน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการพัฒนาอย่างยั่งยืน พระราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มุ่งเน้นให้เยาวชนไทยเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี เราให้ความสำคัญกับการปลูกฝังทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ผ่านการส่งเสริมความรักและความภูมิใจในสถาบันหลักของชาติ ได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยการจัดกิจกรรมที่เสริมสร้างความตระหนักรู้ในคุณค่าของความสามัคคีและจิตสาธารณะ โรงเรียนของเราได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในกระบวนการเรียนรู้ ผ่านโครงการแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพ ซึ่งช่วยให้นักเรียนเข้าใจคุณค่าของความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการพึ่งพาตนเอง อันเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อสานต่อพระราโชบาย โรงเรียนได้ปรับปรุงหลักสูตรและกิจกรรมการเรียนการสอน ให้ตอบโจทย์ยุคสมัย เช่น การใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมและการเรียนการสอน ที่มุ่งเน้นพัฒนาทั้งความรู้คู่คุณธรรม และความสามารถ เช่น การส่งเสริมโครงการจิตอาสา เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกแห่งความเสียสละ การพัฒนาทักษะอาชีพ ผ่านวิชาชีพหลากหลาย สร้างโอกาสและความพร้อมในอนาคต การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ และการทำงานเป็นทีม พร้อมส่งเสริมการทำกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสร้างจิตสาธารณะ และความรักในบ้านเมือง สอดคล้องกับคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานตามพระราชดำริ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ปลูกฝังความรักในชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันเกียรติยศ หรือวันคล้ายวันประสูติ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ เพื่อให้นักเรียนซาบซึ้งในคุณค่าของสถาบันหลักของชาติ พร้อมที่จะเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ ผลจากการน้อมนำพระราโชบายมาปฏิบัติ ทำให้เยาวชนที่มีความพร้อมทั้งด้านวิชาการ คุณธรรม ทักษะชีวิต และมีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคม ซึ่งเป็นรากฐานของการพัฒนาชาติอย่างยั่งยืน โรงเรียนวรราชาทินัดดามาตุวิทยา ศูนย์รวมแห่งการเรียนรู้ มุ่งสร้างคนดีสู่สังคม เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพราะการศึกษาคือรากฐานของชาติ และชาติจะมั่นคงได้ด้วยคนดี